แกลงดังเมืองผู้ดีแฉสนันครับมุมมืดโอลิมปิกนักกีฬาปิดเงียบฝ่ายจัดแกล้งมองไม่เห็นครับก่อนจะฟังเรื่องราวั้องชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจเฟซบุ๊กของของเราด้วยนะครับเอาข้อจริงคุณผู้ชมเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรมากมายนะก็หรอกนะฮะคือเราเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในโอลิมปิกนะเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้คุณผู้ชมเราต้องเท้าความก่อนนะว่ามหากรรมกีฬาโอลิมปิกคุณผู้ชมเป็นมหากรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ละชาติมาแข่งกันนะครับแล้วก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการแบบแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ข้ามชาติของบรรดานหนุ่มสาวด้วยนะฮะที่ผ่านมาคุณผู้มชมหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับก็มักจะมีการรายงานว่าเออนักกีฬาเนี่ยเขาจะไปอัปสมาหาล่าเฮอะไรกันกับนักกีฬาด้วยกันนะครับโดยเหตุผลหลักๆที่ทําแบบนั้นเนี่ยเพื่ออาผ่อนคลายนะครับจากการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งขันกีฬาที่กดดันนะรวมไปถึงการหาประสบการณ์สิวใหม่ๆนะครับตามรสนิยมเฉพาะตัว ล่าสุดคุณผู้ชมมีอดีตปากันหลังชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณผู้ชมชื่อว่าไมกคาลริชาร์ดนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่เคยผ่านประสบการณ์โอลิมปิกเมื่อปี2012ที่กรุงลอนดอนนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในแข้งทีมสหราชอาณาจักรนะครับโดยจันไมเคินะคุณผู้ชมแกก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะคะบ,บอกว่ามันเหมือนกับงานปาร์ตี้ที่ใหญ่ที่สุดนะที่นั่นนะ่ะมีแนะมคโดนัลด์นะมีร้านอาหารจีนมีโรงอาหารขนาดใหญ่มันมีทุกอย่างที่ต้องการเลยแล้วมันฟีด้วยยนนนนะเหหหมมือออคุณนะู่ใ วิทยาลัยนะตอนนั้นน่ยผมมานอนกับแดเนียลสเตลิตนะเราเนี่ยเป็นดัดดี้กันเราอยู่กันที่นั่น3คืนเราไปฝึกซ้อมแล้วก็กลับมาที่แคมป์นะแต่เราเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะเราอยู่กันถึงตีสีที่นั่นเนี่ยก็จะมีแบ่งโซนแต่ละประเทศชัดเจนนะสหาราชอาณาจักรจะอยู่ตรงนี้บาซินจะอยู่ตรงโน้นแกงฝรั่งเศสจะอยู่ตรงนั้นและชาติอื่นๆเนี่ยก็จะแบ่งๆบ่งมุมกันไปครับและคุณไมก้าเนี่ยเขาบอกว่าแต่ตรงน,นั้นน่ยมันเป็นห้องรวมนะห้องรวมใหญ่ๆเลยนะและแน่นอนมันก็็เตม ไปด้วยถุงกอ๊อบแก๊บที่ใช้สําหรับทำบางอย่างคุณผู้ชมนะซึ่งทางฝ่ายการจัดขันเนี่ยเขาก็จะส่งเสริมนะครับให้คุณอาบสหาราเฮกันอย่างปลอดภัยนะครับคุณไมก้าวเขาบอกว่าผมเนี่ยพูดตามตรงนะตอนนั้นผมเนี่ยฮอตมากเลยนะผมเนี่ยเล้าใจสุดๆเลยไม่ได้โม้แน่้เขาบอกว่าตอนนั้นนะผมเนี่ยผอมกว่านี้นะมีกล้ามนิดหน่อยเดินในหมู่บ้านนะักกีฬาแบบไม่ใส่เสื้อเนี่ยสาวๆนกักกีฬาผมเต็มไปหมดเลยนะผมเนี่ยมีประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อเพียบเลยนะช่วงเวลาที่ไปเล่นโอลิมปิกเนี่ยถือเป็นี่่่งงาาานึทจจจดํํสหรรับผมิ จริงๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมในปีนั้นเนี่ยทีมชาติสหราชอาณาจากักรแพ้กับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศน,นะโดยเสมอกันในช่วงเวลา1ต่อหนะครับก่อนที่จะมาแพ้ดวลจุดโทษ4ต่อสําสำหรับคนที่ยิงพลาดก็ไม่ใช่ใครคุณผู้ชม,มสเตอร์ลิตนะฮนะที่ไปอดหลับอดนอนตีสีเพื่อทําอะไรสักอย่างกันนะครับนี่นะต้นเหตุ